พวกเรากบ
หลาม
วันนี้นะพวกเราอยู่กันใน map เขาวงกตกันนะครับผมโยโฮ เย่
เย้
กว่านายจะดีใจทำไมไม่ดีใจพรุ่งนี้เลยอะฮะ
เฮ้โอ้ยฉันความรู้สึกช้า มืดจังเลยอยากได้ไฟฉายอันนี้ไฟฉายนายอยากจะหน้าสว่างไหมเจ้ากบมา
โอ้โห ไฟฉายของนายนี่ยาวนะโอ้โหไฟฉายนายมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเอ้ยโอ้ยสามารถเอามาตีได้ด้วยเหรอเฮ้ย
อันนี้ไม่ได้ตีอันนี้โบกรถโบกรถแบบว่าเอ้ยเลี้ยวทางนี้พี่เลี้ยวทางนี้เออเลี้ยวทางนี้
อ๋อ อ่ะล่ะทุกคนซึ่งคลิปนี้นะฮะเราจะมาหนีสัตว์ประหลาดในเขาวงกตนะครับผมมีตัวใหม่มานะฉลามแต่ว่าตัวใหม่นี่เหมือนเดิมคือตัวใหม่ที่ไม่ใหม่
เป็นตัวใหม่ของเราแต่เก่าของเขาสินะ
ใช่แล้วตัวนี้มีชื่อว่า Cartoon Sheep
เอ้ยนายลองพูดใหม่ดิชื่อว่าอะไรนะ
Cartoon Sheep
ยังไม่ได้ยินเลยแฮะ
Cartoon Sheep
ฉันฟังไม่ออกว่ะเมื่อกี้ฉันใส่หูฟังอยู่
ยังไม่พอเลยฮะเอาอีกเลย
เอาอีกนะ
Cartoon Sheep
หายใจไม่ค่อยคล่องแล้วนะเจ้ากบมาก
ฉันเริ่มหมดลมแล้ว
ใกล้ตายแล้วเหรอเจ้ากบ <chuckles>
จะไม่ตายได้ไงล่ะก็แกให้ฉันพูดตั้งหลายรอบโอ้โหหายใจไม่ทันเลยขอหายใจก่อน
โอ้ย
คนดูคงงงว่าเมื่อไหร่จะพาไปดูแบบว่า Cartoon Sheep สักทีทุกคน รอก่อนนะครับ
รอกบหายใจก่อนแป๊บนึง <chuckles>
รอก่อนเหนื่อยเฮ้ยนี่เหนื่อยจริงนะไม่ได้เฟก
ของฉันยังสบายสบายเลยฉันเป็นไอ้นี่ไงเป็นคนที่ฝึกมาไงฮะ
โอ้ยงั้นนายลองแบบว่าพูด Cartoon Sheep ที่ยาวที่สุดดิลองพูดให้ฟังหน่อย
Cartoon Sheep แล้วก็ไม้ยมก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 ไงฮะ <chuckles> เฮ้ย <chuckles> ตบฉันไม่โดน <chuckles> อะ
นายเล่นอะไรของนายคิดว่ามันฮาหรือไง
เนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่เออไม่
โอ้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 เจ็บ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 เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Cartoon Sheep นั้นหน้าตามันจะเป็นยังไงท่าทางจะเป็นยังไงทุกคนครับแต่ที่แน่ๆคือตัวนี้มันสีดำแน่นอนเพราะมันคือเหล่า Cartoon ไงเหล่า Cartoon จะต้องตัวสีดำอยู่แล้วส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้นี่สามารถปลูกได้เลยนะครับผมขั้นต่ำ35 บาทนะครับแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจปอโต้ช็อปเลย บางคนอาจจะงงว่าสมัครสมาชิกได้อะไรนะทุกคนก็จะได้แบบว่าสิทธิพิเศษมากมายเช่นอีโมจิให้ชื่อได้ส่วนลด 10% ในการซื้อของแล้วก็ได้เสื้อฟรีด้วยนะถ้าเกิดว่าสมัครแบบว่าโคตรพิเศษใส่ใครอ่ะ
อืมอ๋อโอเคโอเคฮะ
นายนี่ไม่ได้ช่วยทำมาหากินเลยมีแต่กินช่วยโอ้โหและนี่ก็คือเจ้า
อ๋อ
Cartoon Sheep นะ โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้เพลงโอ้ย
โอ้เพลงเพลงโอ้
โอ้ได้ยินเพลงแล้วอยากเต้นเลย
น่าจะเต้นกับเพลงนี้ยังไงวะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ยเพลงมันเพราะมากเลยนะเพลงเหมือนเพลงเก่าๆในสมัยก่อนลักษณะตัวมันก็คือเป็นแกะนะทุกคนที่แบบว่ายืนสองขานะครับแต่ว่าตัวนี้มันมีอยู่ทั้งหมด3เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชันแกะธรรมดาเฮ้ย
โอ้โอ้
เอ้า
ก็สำลีติดจมูกตายโอ้โฮเฮ้ย
โอ้โหนายไปชนขนมันขนเข้าจมูกตายเลยแล้วเรามาดูเวอร์ชั่นอื่นมั่งนะทุกคนครับก็จะมีแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นปกติเวอร์ชั่นบ้าแล้วก็เวอร์ชั่นที่เดินสี่ขานะฮะ
เวอร์ชันแกะของจริงสินะเฮ้ย
ใช่แกของจริงเดินสี่ขาอันนี้คือไม่ของจริงอันนี้คือเดินสองขาไม่ใช่ตัวจริง
อ๋ออันนี้แกะปลอมๆไงเออ
<laughs> แค่ป๊อปก็เหมือนนายอะไรนายยังไม่ว่ายน้ำเลยนายเดินสองขาเลย
ก็ฉันอยู่บนบกให้ฉันว่ายอะไรว่ายบนหิมะเหรอเฮ้ยสวัสดีทุกคนโอ้
และนี่ก็เป็น Cartoon Sheep ในเวอร์ชั่นบ้านะฮะนี่ลักษณะก็จะแบบว่าเหงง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 เหมือนแบบบ้าสุดๆ
อ๋อ โอ๊ย เออน่าจะเรียกว่าอยู่ไม่สุขนะเขยิบตลอดเลยเนี่ยฮะ
นายคิดว่ามันจะโหดไหมเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่โหดที่สุดนะมีเลือด 15,000 ด้วยตัวเนี้ย
เลือดเริ่มมาลดบ้างไหมฮะ
เลือดตัวนี้มี 15,000 ทุกคนโอ้โหฉลามนายทำมันเลือดลดอยู่นะแต่ว่าลดน้อยมาก
โอ๊ยฉันสามารถฆ่ามันได้สินะ
แต่ฉันว่ามันฆ่านายก่อนมา
ไหนเออ
และในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแกสี่ขานะทุกคนซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่เลือดน้อยที่สุดแล้วเพราะว่าเลือดตัวนี้แค่400นะฮะตัวแรกเนี่ยทุกคนมีเลือด 7,000 ตัว2มี 15,000 นะฮะ แล้วก็
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
<laughs> แล้วตัวนี้มีเลือดเท่าไหร่มีเลือด0ตายไปแล้ว
โอ๊ยเฮ้ยชู
ดูฉลามว่ายหิมะ
ชู
โอ้
<chuckles> เฮ้ยอืดแล้วด้วยดูดิฉลามขึ้นอืดแล้วเนี่ย <chuckles>
วันนี้เราก็เลยจะมาหนี Cartoon Sheep ทั้ง3เวอร์ชันเลยนะฉลามนายคิดว่าเวอร์ชันไหนจะโหดที่สุด
ฉันคิดว่าเวอร์ชันบ้านะมันก็มีเวอร์ชันเดียวไม่ใช่เหรอเจ้ากบฮะ
ใช่เวอร์ชันบ้าเป็นเวอร์ชันที่น่าจะแบบว่าโหดที่สุดแล้วเพราะว่าเลือดเยอะสุดการโจมตีก็แบบว่าแรงสุดเร็วสุดอะไรเงี้ยทุกคน
เออ แต่บางทีอาจจะวิ่งเร็วไม่เท่าสี่ขาหรือเปล่า
เออใช่เนอะเพราะสี่ขานี่น่าจะแบบว่าโอ้ยเสริมกำลังได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้
<chuckles> เฮ้ยเราจะตายไหมเนี่ยถ้าเราเข้าใกล้เนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันลองเข้าใกล้ดูไม่ตายมา
อ๋อไม่ตายไม่ตายโอ้เป็นคนดี
โอ้ทะลุเลย คือตอนนี้ผมจะให้มันสู้กันนะฮะไอตัวนี้ก็ถือไปว่าเคียวแบบอย่างใหญ่เลยส่วนตัวนี้ถืออะไรวะเนี่ยมีดโคตรเล็กมีดปอกอุ้ยมีอันใหญ่ด้วยโอ้
เฮ้ย โอ้
คือมี2มีดเลยเอาล่ะทุกคนมาดูสิครับว่าในเวอร์ชั่นบ้ากับเวอร์ชั่นปกติตัวไหนจะชนะทุกคนมาดูกันเลยดีกว่านะฮะอาจจะ lag ๆนิดนึงเพราะว่าแบบว่าผมได้ add 2ตัวมาพร้อมกันมัน lag ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมาแล้วทั้ง2ตัวสู้กันโอ้วันโอ้ยมีคอยาวเฮ้ย
เออโอ้โฮ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวแต่ไม่ใช่อาวุธด้วยนะเฮ้ยๆอาวุธโอ้โฮ
กระสือ โอ้ยเอามา
เฮ้ยโอ้โฮ
ฟันไปเลย โอ้โหฟาดไปดิ
เออโอ๊ยยืดคอโอ้โฮ
รู้สึกว่าตัวต้นฉบับนี่น่าจะสามารถแปลงเป็นตัวบ้าได้นะแบบว่าพลังโหดขึ้นน่ะเนาะ
อื้อฮือ เออฉันก็ว่านะ
โอเคแต่ตอนนี้คือตัวต้นฉบับยังไม่ได้แปลงเป็นบ้านะฮะยังเป็นร่างปกติอยู่โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะสู้กันเสร็จวะเนี่ยมีธุระต้องทำนะเว้ย
อะเชย
700 600โอ้ยโอ้เรียบร้อยทุกคนโอ้ตัวนี้ชนะไปนะฮะ
โอ้ยินดีด้วย
และถ้าเกิดว่าตัวสี่ขาต้องมาสู้กับตัวที่เป็นเวอร์ชั่นบ้านะใครจะชนะทุกคนฉลามคิดว่าใครชนะ
เออฉันคิดว่าตัวเวอร์ชันสี่ขานะอืม
มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนนี่แต่สี่ขาเลือดน้อยมากเลยนะแค่400
เฮ้ยก็เลือดน้อยอาจจะหมายถึงว่ารีบรีบตายรีบแปลงร่างไงเออ
มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนเริ่มนี่ตอนนี้สีแดงนี่พร้อมแล้วพร้อมที่จะฆ่าแล้วเริ่มเลยดีกว่าทุกคนอ่ะ
อ้าว เฮ้ยจู่ๆก็ถูกตัดขนเลยอะเฮ้ย
มันจะรีบไปไหนวะตัวสีขา
เออนั่นดิ
<laughs> มันมีธุระต้องทำหรือเปล่า <laughs> สรุปคือตัวนั้นโหดสุดนะทุกคน นั่นแหละอย่างที่เราคิดไว้นะฮะว่าตัวนั้นจะเป็นตัวที่โหดที่สุดเราจะเอา Cartoon Sheep ปกตินะผมสู้กับเจ้าตัว Cartoon Lion นะฮะมาดูซิครับว่าจะเป็นยังไงทุกคนเริ่มเลยดีกว่า มาแล้วฮะตอนนี้
เปี้ยง
โอ้สู้กันไปโอ้หมากะแกะหมากะแกะเอ้ยไม่ใช่หมาสิงโต
ตัดอา เฮ้ยๆโอ๊ยเปลี่ยนร่างเร็วมาก นายเรียกเจ้าป่าว่าหมางั้นเหรอ
<laughs> คือตัวมันเล็กไงเหมือนหมานะ <laughs> ตีไปดิ
อ๋อ เฮ้ยโอ้โฮ
สู้เปล่าสู้เปล่าโอ้ ดังมากดังมาก
หมายถึงตีอะนะ
ไม่ใช่ดนตรีเนี่ยดังมากเลยเนี่ยเพลงเนี่ย
อ๋อ
โหมันจะดังกว่าเสียงเราและฉลามแล้วต้องพูดดังๆเข้าไว้นะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมีการปล่อยพลังขึ้นมาฮะ
ปล่อยพลังเลย Cartoon Lion
โอ้ต่างคนต่างกระโดด อุ้ย
อือโอ้โฮตีข้างหลัง
หน้ากระแทกกำแพง
โอ้โฮ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
เฮ้ยต้องโดนโจมตีก่อนไงถึงจะแก้แค้นเออ
โอเคเอา
อ้าว
และถ้าเกิดว่าต้องสู้กับ Cartoon Cat ล่ะผมได้ add Cartoon Sheep มาใหม่แล้วนะฮะคือเลือดก็จะเต็มเหมือนเดิมมาดูเลยทุกคนตีไปฉลามนายทำอะไรโอ้ขับรถยังมีเวลาขับรถอีก
ฉัน นี่ฉันจะขับดริฟต์รอบๆเหมือนกับว่า <chuckles> นี่ฉันกำลังดูการต่อสู้พร้อมกับขับดริฟต์ไปรอบๆเป็นไงไง
<laughs> มันไม่ได้ช่วยที่ขึ้นเลยนะอย่าไปชนมันนะนายอ่ะมาดูการต่อสู้ทั้งสองนะระหว่างแมวกับแกะ โอ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้โห Cartoon Sheep นี่มันโหดจริงๆ
เฮ้ยฉันขับรถมาขอเบอร์ก่อน ดริฟต์ๆๆขอเบอร์หน่อย
น่าจะขอเบอร์มันไปทำไมต่อไปสู้กับ Cartoon ชินเดมอนดูแลกันทุกคน add ตัวมาใหม่แล้วเลือดเต็มเหมือนเดิมมาสู้กันเลยดีกว่านายคิดว่าใครชนะฉลาม
ฉันก็คิดว่า Cartoon Shin Demon นะ
โอ้ยเพราะว่านายเคยตั้งชื่อให้เขาว่าเทพแห่ง Cartoon ใช่ไหม
ใช่
มาดูเลยดีกว่าทุกคนว่าใครจะชนะนะฮะเริ่มมานะ
ต่อยกระเด็นเปี้ยงแล้วก็บินไปต่อยโอ้โฮแปลงร่าง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอามาเฮ้ยแปลงเป็นสีแดงด้วยโหระหว่างในเวอร์ชั่น
ต่อย ปื้อไป
อุ้ยโอ้โหปิวไปนู่น
ปื้อบินไปต่อยอีกรอบหนึ่งเฮ้ยโอ้โฮเฮ้ยแต่ตก map ว่ะ
โอ้ อยู่ยะลานี่ปิวไปเชียงใหม่เลย อุ้มลงมาเลยฉลามมันติดข้างบนแล้ว
อืม
เฮ้
อานี่
ชินเดมอนนายอย่าทำร้ายมันเกินนะ
แปะ
โอ้
เฮ้ยใช่
โอ้ แต่พลังนี้
Cartoon Sheep เหมือนปล่อยระเบิดอะ
เอาล่ะทุกคนโอ้ต่างคนต่างแบบวิ่งเลยกันอ่ะเฮ้ยผ่านหน้ากัน
โอ้โฮเลย อย่างกับวิ่งแข่ง โอ้โฮเลย โอ้โฮเฮ้ยดริฟต์อย่างกับรถดริฟต์แข่งกัน
เฮ้ยสู้กันสิวะพวกนายคิดว่าพวกนายเล่นเจ็ตสกีกันอยู่หรือไงครับสไลด์กันอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย โอ้โฮ โอ้โฮคิดว่าเต้นเต้นบัลเลต์หรือว่าเล่น Ice Skate โอ้โฮ
อุ้ย
โอ้โฮ
โอ้โอ้
มาแล้วโอ้โฮต่อยกระเด็นโอ้อ้าว
สรุปคือ Cartoon ชินเดมอนชนะไปนะทุกคน เรามาเริ่มหนีตัวนี้กันเลยดีกว่าเป็นเวอร์ชันแรกนะทุกคน
ฉันคิดว่าฉันขอกินแอปเปิลแป๊บหนึ่งเออ
โอ้ยโอ้โหนายไม่กินกล้วยแล้วเหรอ
เออ งำไม่กินแล้วไม่กินนี่กินแอปเปิลแล้วเพิ่มพลัง
เฮ้ยฉันอยากกินด้วยตอนนี้เลือดฉันเหลือ52เองฉลาม
โอ้งั้นนายก็ต้องกินนี่เลยผักไง
เอาฉันอยากกินแอปเปิลบ้างอะ
ฉันให้ผัก
มาดูซิว่าจะเป็นยังไงเราจะนับ1 ถึง 10นะโอเคเปล่าเหมือนเดิมเลย
โอเค
1 2 3 4 5 6
4 5 6
7 8 9 10 เริ่มต้องรีบออกจากที่นี่โอ้โหดูสิครับว่าจะเป็นยังไงทุกคน
7 8 9 10 มาเร็ว
มาวิ่งไปเลยอยากวู้นายจำทางได้ไหม
เฮ้ยอย่า เฮ้ยฉันจำไม่ได้หรอกนะแต่ฉันก็จำทางนี้ได้ <chuckles>
โอ้เอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไร
ผิดทาง ทางนี้ทางนี้
พยายามอย่าตัน ไม่งั้นเราจะโดนตอนนี้มันไล่เราหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเงียบจังเลย
เออมันอาจจะแบบหลงอยู่ก็ได้นะน่าสงสารเขาจริงๆเลยเออเฮ้ยนี่พวกเราจะผ่านเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยยังไม่เจอตัวมันเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อความแน่ใจขอลองบินดูก่อนมันไล่อยู่หรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้ โอเคน่าจะได้
โอ้ยเดี๋ยวมันไล่อยู่มันไล่อยู่ ไป
โอเคๆมาเลยมาเลย
มันไล่อยู่ฉันเห็นมันอยู่แถวๆเราแต่ยังไม่ใกล้เรามาก
เฮ้ย เฮ้ยดูดิเจ้ากบ
เฮ้ยเราเจอกระเช้าแล้ว อุ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยโหดจังว่าฉลามในโหดจัง
เออก็ฉันมันฉลามโหดไงเจ้ากบนะ
เอ้า นี่เจอทางออกแล้วเหรอเฮ้ยนายไม่ตื่นเต้นเลย
นะ เออมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ย
เออ
อะไรวะเนี่ยผ่านแล้วทุกคนเราก็เดินขึ้นไปตรงนี้ได้เลย
เฮ้ย
ทุกคนตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะโอ้นี่มันอยู่นี่โอ้ย Cartoon Sheep มันกระโดดอย่างสูง
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยมันกระโดดอยู่ <laughs> นายมันก็เป็นแค่แกะเฉยเว้ยโอ้ยโอ้โหเฉียวหน้า
ไปแล้วเจ้ากบบ๊ายบายไปแล้ว
เฮ้ยฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉลาม
ฉันไม่อยู่แล้วบ๊ายบายเจ้ากบ
บินมันเลย
เฮ้ย แล้วทำอย่างงี้ได้ยังไง
เอาก็นายจะทิ้งฉันนะฉันก็บินเลยดี
โอ้โฮดูดิดู Cartoon Sheep โดดเหยงๆเลยอะ
โอ้ดู นี่ Cartoon Sheep หรือ Cartoon จิงโจ้วะเนี่ย
เออน่าสงสารเขาจริงๆเลย
<laughs> ตัวนี้คืออ่อนมากทุกคนไม่สามารถฆ่าเราในเขาวงกตได้เรามันเซียนเกินไป
ยิงปืนใส่นี่เออ
ไอ้ฉลามดูดิต้นคริสต์มาสมันหายไปไหนไม่รู้อะ Cartoon Sheep มันกินหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ะ
และในเวอร์ชั่นต่อไปที่เราจะมาหนีคือเป็นเวอร์ชั่นสติแตกสติบ้านะครับ
<chuckles> เฮ้ยมันบ้ามันตามพวกเราไม่เจอหรอก <chuckles>
เออใช่ทุกคนมาเรามาดูเลยดีกว่า ว่ารอบนี้เราจะรอดหรือเปล่านับ1 ถึง 10เหมือนเดิมนะฉลามไป
เฮ้ยไม่ต้อง10หรอกฉันว่า5ก็พอมั้ง
เอ้ยเอามาลองดูก็ได้1 ถึง 5เลยกว่านะ
อา1 2 3 4 5
ไปโอ
ตามพี่อ๋อถูกแล้วถูกแล้วพี่งงไงน้อง
้
<chuckles> ตามพี่มาเลย
เอาแล้วฉลามนายอยู่ไหนวะ
อ้าวนายหลงกับฉันเหรอเนี่ย
โอเคเจอตูนายแล้วมาว้าย
เออ โอ้
อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห Cartoon <laughs> เดอะแฟลช
เฮ้ยเจ้ากบ ไปวิ่งเร็วๆหน่อย เจ้ากบ
อะไร
เออนายกระโดดด้วยโอ้โฮ5วิเหมือนเดิมไหมฮะ
เอ้ย เออ5 วิเหมือนเดิมไปเลย
โอเค
1
1 2 3 4 5
ไปเลยฉลามไปรอบนี้จะต้องวิ่งตามไม่ทันแล้วก็จะไม่ตาย
ตามมาเลยเจ้ากบ ใช่พวกเราจะไม่ตาย
ต้องวิ่งกระโดดด้วยใช่ไหม
ใช่ๆกระโดดจะเร็วนะแต่ไม่ใช่ว่ากระโดดแบบกระโดดเฉยๆนะต้องแบบวิ่งก่อนแล้วค่อยกระโดด
เออ <laughs> คงไม่กระโดดอยู่กับที่หรอกโอ้โหนายก็พูดซะ
เออ ผมก็เผื่อนายไม่เป็นไงเออฉันก็ต้องสอนดิ
อะไรของนายฉันเป็นกบนะฉันกระโดดเป็นอยู่แล้วคือฉันน่ะต้องสอนนายเข้าใจไหม
<chuckles> ฉลามก็กระโดดเป็นเหมือนกันนะเออ
<laughs> ฉลามบ้านไหนกระโดดในน้ำวะ
ทางนี้เร็ว
โอเคตามมาแล้ว
ฉันว่ามันน่าจะถูกนะ
ถูกหมายถึงว่าถูกที่ถูกทาง
ถูกแดกเนี่ยแหละ
<laughs> ไปไปตาย เอ้า
โอ้โฮ อาเออ
เอ้ามันเดินมาเมื่อไหร่วะและต่อไปในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันน้องสี่ขา
ขี้ครอกขี้ครอกวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเจ้าหมา เออ
ม้าอะไรล่ะ
วิ่ง
<laughs> ม้านายมีขนอย่างนี้ด้วยแหละ
ติดปีนี่วิ่งเร็วเจ้าหมาขี้ครอกขี้ครอก
ดูหน้ามันจะแค้นนายอย่างมากดูดิถึงแม้ว่าตอนนี้หน้าตามันจะแบบว่าดูไม่รับรู้อะไรก็เหอะ
นี่ไม่รับรู้เหรอเออต้องยัดเข้าสมองเออเออนี่
นายคิดว่าตัวนี้มันจะเก่งหรือกาก
เออฉันคิดว่ามันน่าจะเก่งนะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะวิ่งเร็วกว่า2เวอร์ชันก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าเราเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็พิสูจน์กันเลยดีกว่า
โอเค
ไปกันเลยทุกคนเข้าไปกันเลยดีกว่ากี่วิดีรอบนี้
เออฉันว่าสัก7วิดีไหม
โอเค7วิก็ได้
1 2
2 3 4 5 6
3 4 5 6 7
7ฉลามหนีเลย
เฮ้ยฉันว่าทางนี้ดีกว่าเจ้ากบนี่
อุ้ย โอเคลองไปทางนี้บ้าง โดดขึ้นมาแล้วเดินบนสะพานใช่ไหม
ใช่ๆพวกเราจะได้แบบดูด้วยไงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
โอ เคจะได้ดูความเร็วของมันเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ค่อยเร็วนะนี่มันกำลังอยู่ใต้สะพานแล้วน่าจะกำลังขึ้นมานะ
โอ้นี่ไงมันเดินมาแล้ว โอ้ยโอ้ยหนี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  โอ้ยความรู้สึกเหมือนโดนหมาไล่ วิ่ง
<chuckles> เฮ้ยเหมือนโดนแบบสำลีไล่ต่างหาก <chuckles>
ฉลามเราต้องแยกทางกันแล้วว่ะฉันว่า
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
เออเดินแยกทางกันเลยจะได้แบบว่าพิสูจน์ความเก่งว่าใครจะเก่งกว่ากันระหว่างนายกับฉัน
โอ๊ย <chuckles> ตอนนี้เราก็อยู่ทางเดียวกันเหมือนเดิมเลย <laughs>
อ้า วนายตามฉันทำไมอะฮะไปทางอื่น
เออก็ ฉันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะแถมทางนี้ก็เป็นทางที่ดูถูกต้องที่สุดด้วยนะ
เอ๊ะแถมตัวนี้มันไม่มีไฟด้วยนะคือมันแบบว่ามองเห็นได้ยากด้วยฉันบอกให้
ฉัน ใช่ๆแต่ฉันจะชนะเออนายก็เป็นผู้แพ้ไปเสียเจ้ากบ
ไม่ฉันไม่มีวันแพ้
เออระวังตัวไว้แล้วกันข้างหลังนายจะมีก้อนขนนุ่นไล่ตามอยู่
ขนนุ่นเลยนายพูดอะไรของนาย
<giggles>
อ้าวฉันมาทางเดิม
โอ้ฉันตายแล้ว
<laughs> ฉลามฉันออกมาทางเดิมเฉยเลยทางเริ่มต้น
อ้าวจริงดิเฮ้ย
เออ
ฉันตายแล้วเจ้ากบ
เสียใจด้วย
แต่ว่าเจ้าแกะมันไม่เดินต่อมันเปลี่ยนร่างเฉยๆอะ
โอ้ยมันเปลี่ยนร่างเป็นสองขาเหรอ
ใช่มันกินคนแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นสองขาเลย
อย่างนี้ฉันก็รอดแล้วดิถ้ามันไม่ไล่บางทีมันอาจจะกินแค่ตัวเดียวแล้วมันก็อิ่มแล้วมันก็ไม่ฆ่าต่อก็ได้ฉะนั้นฉันคือผู้รอดชีวิตฉันบินไปดีกว่านี่ฉันคือผู้รอดชีวิต
<chuckles>
<laughs> นายทำอะไร
<chuckles>
อ๋อมันยืนนิ่งแบบนี้เลยล่ะ
เออ เฮ้ยมันกินเจ้ากบแล้วเฮ้ยมันกินเจ้ากบมันกินนาย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหตกใจหลามเอ้ย
โอ้โฮเฮ้ยโอ้โฮมันกินนายแล้วเจ้ากบนายแพ้แล้วอะ
โอ้ตกใจหมดเลยนายนี่
เจ้ากบจะเสียใจด้วยนะมันกินนายเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเอาไปทำหูฉลามซะนี่สำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งนี้จะให้นายโปรโมทเสื้อแล้วก็โปรโมทสมัครสมาชิกให้หน่อยนะเชิญพูดได้
สามารถสั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop นะครับแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับขั้นต่ำ35 บาท
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เขากดอีกก็อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนหรือมีอะไรติชมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อ๋อ ไม่นายจะมาแย่งแสงฉันนี่ฉันยิง
นายบังอาจมายิงฉันตอนจบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
อืมยิงยิง ไม่ยิงเออเออ
ได้เวลาทำหูฉลาม